ผมชื่อ william จาตามาระครับ ก็วิลครับชื่อเล่นก็วิล19ครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเรียนจบแล้วครับที่จบ high school ที่อังกฤษ อยู่สโตครับสโตมันอยู่แถวบัคกิงแฮมเชียร์ครับใกล้ๆออกซฟอร์ดครับแล้วก็เป็นโรงเรียนประจำโรงเรียนเก่ามากครับ